ฮัลโหลครับพี่โป๊อยู่ไหนแล้วพี่ อ๋อโอเคครับได้ได้ได้โอเคครับโอเคครับ
อ่ะเฮ้ย
เอาดีพี่เป็นไงบ้าง
กดไงมั่ง รอนานป่ะ
นานเลย
โอ้นานเลยเหรอ
โอ้พี่ไปไหนมาเนี่ยกว่าจะถึงอ่าดิ
โอ้นิดนึงนิดนึง traffic traffic
นี่นอนเต็มป่ะพี่
งานเช้างานเช้า
เอาจริงๆปะเนี่ย วันนี้ไปไหนดีพี่
เดี๋ยวนี้นะผมจะพาพี่กดนะไปราชบุรีเว้ย คือแม่ง
ไปซื้อโอ่งอะพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปไหนไปไหน
ไปเล่นสเก็ตดิเด็กเก็ตอย่างเราไปเล่นสเก็ตเพราะตอนนี้ราชบุรีนะเว้ยแม่งแบบว่าเป็น
อ๋อไปเล่นสเก็ตอ่าโอเค
แบบจุด capital เลยของแบบเด็กสเก็ตตอนนี้มันมี spot เยอะมาก
อ่าฮะมีมี spot หลายที่ใช่ป่ะแล้วก็มี
ใช่
park ด้วยป่ะ
มี park ด้วย
อ้าว
เจ๋งๆเลย
เฮ้ยพี่วันนี้ผมมีรถมาให้พี่ขี่ด้วยพี่ MotoGuzzi ที่เราจะไปราชบุรีกันพี่ลองหาดูว่าพี่ชอบคันไหนผมมีสองคันนี้ให้พี่เลือกพี่เลือกเลยอันนี้ผมขี่รุ่นนี้
เอาเลย พี่สามยังไง
พี่สามเลือกเลยพี่
ผมได้หมดอะ
ปิดปะวะพี่พี่
อ้าวเฮ้ย ทำไมยังปิดอยู่วะ
เออดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโทรเคลียร์แป๊บนึง
ได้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 
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับพี่
ครับผมถึงแล้วครับแต่ว่า park มันปิดนะครับ
อ๋อมาถึงกันไวมากเลย
เอาไงดีพี่
เดี๋ยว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 นั้นงั้นเอ่อมุดมุดมาเลยก็ได้ครับหรือปีนมาได้เลย
อ๋อขอขออนุญาตปีนเข้าไปนะพี่นะ
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับพี่ครับผม
ครับ
เฮ้ยลุยเว้ยเราได้คำอนุญาตแล้ว
สรุปปีนเหรอ
ปีนเลย
มุดได้ไหม
เด็กบอดอย่างเราเว้ยเฮ้ย
แม่งปีนสองคน
<laughs>
หลังจากปีนเข้ามานะพี่ก็มาพี่เจ้าของเขาก็มาแล้วนะครับชื่อพี่นนท์ครับผมเดี๋ยวให้พี่นนท์แนะนำตัวกับ
ครับ
สถานที่เล่นที่นี่หน่อยครับพี่
ครับผมนนท์นะครับ ที่นี่ลานสเก็ตเคซี่ทาวน์ครับจังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ใจกลางเมืองเลย
โอเคพี่วันนี้ผมมี เรื่องมาถามพี่เรื่องนึงครับก็คือพี่พอจะทราบหรือว่ารู้จักรถมอเตอร์ไซค์ MotoGuzzi บ้างไหมครับ
อ๋อไม่ทราบเลยครับ
อ๋อโดยปกติเราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับไม่ได้เป็นคนเล่นมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อ๋อแล้วสมมุติว่า คนที่ไม่ได้เล่นมอเตอร์ไซค์เห็นภาพลักษณ์เป็นไงบ้างครับพี่สำหรับ
ผมว่าสวยดีนะสวยดี
อืมดูเป็นแบบสไตล์คลาสสิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
วันนี้ผมตั้งใจมาจากนนท์กันพี่วันนี้นัดกันหน้าเด็กสเก็ตบอร์ดครับพี่แล้วก็
อือหือ ครับ
ขับมาหาที่เคซี่ทาวน์ครับก็ก็จะมาเล่นสเก็ตกันมาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวขอไปดู spot หน่อยแล้วก็กลับมาเล่น park ของเจ้าถิ่นหน่อย
ครับ
ครับพี่ก็เดี๋ยวผมขอไปเขื่อนก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่ง
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ร้อน
วันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ราชบุรีครับ
ราชบุรีบุรีนี่พี่แบงค์ชวนมา
แบบเคซี่ทาวน์นะนี่พี่แบงค์พี่แบงค์สวัสดีพี่ ขอบคุณมากที่พามาเที่ยวราชบุรีนะพี่ หรือเราเสือกมาเองเนี่ย อ๋อเขาก็มาด้วยกันมาหากันมาหากันต้องมาแบบว่าทัวร์นะครับ
<laughs> เซียนเซียนไงเด็กสเก็ต เออมันต้องออก spot
ก็วันนี้ก็มาจากกรุงเทพมาแต่เช้าเลยถ้าเลือกใหม่ได้ก็คงมาบ่ายเลยดีกว่า เพราะมาเช้าร้อนชิบหายเลยถามพี่โป้ดีกว่าพี่โป้เป็นคนที่แปลกที่สุดในโลกแล้วพี่
ครับ ทำไมครับ
เขามีแต่คนเอ้ยเราขี่คลัตช์เท้าเกียร์มือไม่เป็นนี่กูงงเลยบอกกูเจอเจอหน้าผม
ตอแหลไหม ตอแหลไหม
เฮ้ยกูไม่เคยขี่คลัตช์มือว่ะ
ไม่เคยจริงๆไม่ได้โม้
แล้วแล้วก็ความรู้สึก ไอ้แล้วมันยากตรงไหนเนี่ย
เออไม่แต่ผมได้ลองขับแล้วก็ง่ายไม่ยากเลย
แต่ หนอแล้ว อ่าก็เหรอตอนแรกตอนแรกที่คุยกันแบบว่าพี่โป๊จะแบบว่าเฮ้ยสองจิตสองใจเอาดีวะ
อืมเฮ้ย เออขอขอขับรถตามมาได้ไหม
พอลองลองลองขี่ปุ๊บ เอาขี่ว่ะ
เฮ้ยไหวได้อยู่เฮ้ยไม่ยากเลยขี่ง่ายสบายบือ
ขี่ว่ะเออว่ะอ่ามามาได้ใช่ไหม
สบายเลย
คล่องเลย
มันก็จริงๆมันก็ลื่นเนาะมันก็ ด้วยศักยภาพรถใหม่มันก็ขี่ขี่ดีอยู่แล้วแต่ สิ่งที่เราว่าต่างกันทั้งหมดเลยมันน่าจะเป็นลูกสูบมันเนาะ
ใช่ใช่
ลูกสูบมันมีความดิ้นไม่เหมือนแบรนด์อื่นแม้กระทั่งตอนที่มันแบบว่าเราเติม torque ให้มัน torque หนักๆมันก็จะแบบมีความสั่นซ้ายสั่นขวาเนาะ
นี่
feel เหมือนแบบเพื่อนโยกอ่ะ
อ่า feel เหมือนเพื่อนโย่แบบว่าเฮ้ยจะเลี้ยวทำไมเนี่ยไม่เลี้ยวเพื่อน
เหรอ เหรอ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขนาดนั้น
ขนาดผมแบบไม่ค่อยมีประสบการณ์การขี่นี่ยังขี่มาได้แบบสบายๆเลยระยะทางเท่าไหร่ประมาณ
ก็ถือว่าขี่ได้เลยนะ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโลได้ไหม
ฮะเหรอจริงเหรอ
ไม่ถึงเหรอเออ ผมก็ว่าไม่ถึงเหมือนกันแหละ
ร้อยเจ็ดสิบนี่เมียไม่น่าให้กูมา
ก็ประมาณร้อยโลนะฮะใช่ไหมพี่แบงค์มามาจากเด็กร้อยโลได้เนาะ
เออ ก็ขี่สบายๆเลย
ขี่สบายๆแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปขี่ไปกลับอีกร้อยยี่สิบกิโลก่อนที่จะขับอีกร้อยโลกลับกรุงเทพกันครับพี่สามเป็นไงบ้างพี่วันนี้อืมเราไม่เลือกเอาไม้ม้วนลอลิงไม้ม้วนลอลิงมาแล้วโยนให้เขาอย่างนี้เลยล่ะตอบเหมือนกัน
รถมันเล็กๆดีอะ
เฮ้ยมุกอะไรเนี่ยโอเคคีปโลออกไป
ปื๊ดตืด ตืด
ง่ายรถแม่งขี่ง่าย
แต่ว่าไม่เคยเคยขี่โมโตไหม MotoGuzzi เนี่ย
ไม่ไม่เคย
แล้วเป็นไงโอเคใช่ไหม
โอเคขี่ง่ายรถแม่งเล็กดี
อืมกระทะรันนะแล้ววันนี้พี่ขี่รถล้อแม็กรุ่นเดียวคล้ายๆผมนี่หว่าพี่โป๊ขี่ล้อซี่คนเดียวนะ
อืม
feel คนละ feel
หล่อหล่อสุด
เป็นไงบ้างพี่แบงค์ torque ดีไหมพี่ ออกไปเลยนะ จริงๆแล้วไอ้สูบอันเนี้ย มันมีมากว่าร้อยปีนะไอ้สูบแบบ ออกข้างเนี่ยผม
เหรอ
มันเป็นสูบ V พี่แต่ผมเรียกมันว่าแบบวางขวางพี่ใช่ มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ครับพี่ จริงๆสูบ V มันมีหลายแบรนด์พี่แต่แบรนด์เนี้ยเขาเลือกทำสูบ V แบบวางขวางพี่มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับผมจะออกงี้ครับแล้วตัวถังแล้วก็อย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็ตอนแรกถ้าคนจริงๆคนสงสัยนะเหมือนว่า ตัวสูบมันมีเสน่ห์แบบว่ามอง
หรือมันแตกต่างจากแบรนด์อื่น
แบบว่า นะมันแตกต่างแบรนด์อื่นมันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยผมว่า
อืม
บล็อกมันเลยมีเสน่ห์ทำให้ อยู่ในถึงทุกวันนี้ได้ก็แบบมีโมเดลมาเรื่อยๆเพราะว่าแบบว่า คนที่เล่นคงชอบเสน่ห์ของ engine เครื่องยนต์แบบนี้จริงๆ
คือมันมีเอกลักษณ์ของมันอะไรอย่างเงี้ยนะค่รับ
ใช เฮ้ยแต่มันเราต้องไปลองขี่อีกรอบอ่ะไหนๆเราถึงราชบุรีแล้วแล้วมันไม่มีรถเหมือนตอนที่เราผ่านนครปฐมมาแล้วเดี๋ยวเราลองไปซัด torque ซัดแรงม้าด้วยว่าที่เขาให้มาหกสิบ แปดสิบที่เขาว่าเนี่ยขี่ไปเขื่อนกันเลยดีกว่าว่าจะได้ feeling ที่พวกเราต้องการหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมให้กุญแจพี่แบงค์ที่ขี่กับพวกเพื่อนพี่แล้วกันเนาะ พี่จะได้รู้ feel ด้วยกูได้คนขี่รถให้แล้ว
อืม
หยอกนะพี่หยอกพี่ขี่รถเก่งเลยก็ได้ ก็วันนี้รถที่ผมขี่นะครับเป็นรถรุ่น MotoGuzzi วี เซเว่น Stone นะครับ Centenario นะครับก็จริงๆถ้าให้บอกว่าขี่ยังไงนะครับเป็นเป็นรถที่ค่อนข้างขี่ง่ายครับ ไม่มีความศรัทธาใดๆมี torque เหลือๆนะครับขี่ในเมืองหรือว่าขี่ออกทริปเนี่ยผม มองว่ามันขี่ได้ง่ายมากครับไม่ว่าจะ เป็นในรอบ เกียร์ต่ำหรือเกียร์สูงนะครับก็ผมว่ามัน smooth ดีครับไม่มีไม่มีความว่ากระโชกโฮกฮากครับเป็นรถที่ขี่สบายๆชิลๆจริงๆนะครับจริงๆตัวสีนี้เป็นสีเนี่ยพิเศษด้วยครบรอบร้อยปีที่ผมได้ขี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าหูตัวที่ผมได้ขี่เป็นตัวพิเศษเหมือนกันแล้วสีที่ผมขี่เนี่ยนะครับมันก็เป็นสีที่สวยมากค่อนข้างถูกใจผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเขียวแล้วก็สีบรอนซ์เป็นพิเศษอยู่แล้วครับมันมันมีความเป็นสี matte ครับมันก็เลย ดูเข้ากับตัวผมมาก พี่โป๊ะ ผมเห็นซีรีส์ไทยสไตล์มานานแล้ว
ยังไง
ออกแบบลายแผ่นสเก็ตบอร์ดเนี่ย ทำมากี่ปีแล้วพี่
ไอ้ไทยสไตล์มีมาเก้าปีแล้ว
พี่ทำ
นานปะ
นาน
นานปะคู่ทำคู่กับพี่จิ
แล้วพี่คิดยังไงพี่ที่พี่ถึงมาทำอาชีพออกแบบ
ก็ไม่รู้ว่ามันซึมซับ มาจากเด็กๆอะเราก็ชอบวาดเขียนอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้แค่ทำแค่แผ่นสเก็ตทำออกแบบอย่างอื่นเต็มไปหมดถูกไหม
ใช่จริงก็รับก็จริงๆทำงานพวกนี้มันก็เหนื่อยอ่ะมันลำบากนะบางทีแบบต้องทำงานแบบข้ามวันข้ามคืนเอาใจคนอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ อือฮึ
มันก็ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เรารักอ่ะก็เหมือนกับกดอ่ะที่แบบว่าชอบที่จะการชอบชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ถึงมันจะวันนี้ก็ค่อนข้างจะแดดร้อน
อ่า อ่าฮะ โคตรร้อน
บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเลือกที่จะมาทำนะครับ
อ่าฮะเออพี่สามเป็นไงบ้างมาเนี่ยชอบไหม บรรยากาศเป็นไง
โอ้โหโคตรเหี้ยร้อนชิบหาย
<laughs> ของ
สวยวันนี้ไปมาแล้วเหรอ
สวยคนนี้ก็ไปมาแล้ว
โอ้ไปมาเยอะแล้ว
แล้วแม่วันนี้มา
มันไม่ได้สวยไม่ไม่เหนื่อยก็เหนื่อย
อืมเรา
แต่กูแค่อยากมาขี่
มิตรภาพเหรอ่ะมิตรภาพเหรอ
ตกลงมาด้วยกันใช่ไหม
เออกูแค่อยากมาขี่กับเพื่อนๆเท่านั้นแหละวะ
อืมไว้วันหลังเฮ้ย เย้พี่เป็นคนพูดอย่างนี้ด้วยเนี่ย
เหี้ย เหี้ยกูก็มีบ้าง
อ่า โอเควันนี้ก็สนุกมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสหน้ายังไงก็ว่ากันอีกทีนึงพี่ใส่หน้าเลยเหรอ
อืม
โอเค
บอกล่วงหน้า
โอเควันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา หาที่เล่นสเก็ตด้วย
เออเก็ตต่อดิ
เออไปสเก็ตต่อปะไปหา ท่าสวยๆเล่นกัน
ขาสวยๆซะด้วย
อืม
สงสัยเมียโทรตามมั้ง
<laughs> โอ้ยปวดหลัง